สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เป็นไพ่ Six of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Wands อัศวินถือเหรียญ ไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะครับ หนึ่งถ้วย ไพ่ The Tower แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ ไพ่ Six of Cups ไพ่ใบสุดท้าย The Magician อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่สิบไม้ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ไพ่โดยภาพรวมแล้วเนี่ย ตัวคุณเองสามารถที่จะมี power มี energy กับการที่จะเอาจริงเอาจังกับการทำงาน ถึงแม้คุณจะเหนื่อย ถึงแม้คุณจะหนัก ถึงแม้คุณอาจจะมีความรู้สึกมีปัญหาบ้างนะครับ บางทีเราก็อาจจะอยากปรับ อยากเปลี่ยน อยากมีการ transformation ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เพื่อให้เราจะได้แบบไปสู่อนาคตสิ่งที่ดีกว่าไพ่เนี่ยนะครับขึ้นมาเนี่ยหลายราศีมากมีการเปลี่ยนแปลง มีการจบสิ้น มีการเริ่มต้นใหม่นะ เพราะว่าเท่าที่ดูดาวอาจจะชุมนุมกันในราศีเมษมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับในระดับของประเทศแล้วก็ในระดับของดวงโลกด้วย นั่นแปลว่ากำลังจะมีการ transformation ในหลายๆสิ่งนะครับ เพราะว่าดวงโลกเนี่ยจะประกอบไปด้วยการตัดสินใจของแต่ละราศีทุกราศีจะต้องอิงกับดวงโลกด้วยนะครับว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้เนาะไม่กระทบทางตรงก็ทางอ้อมเช่นกันนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่อาจจะดีขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าให้เราโฟกัสนะครับในลักษณะที่ว่าให้เราแบบพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจูนทุกสิ่งทุกอย่างปรับมุมมองปรับ mindset นะครับแล้วพยายามตั้งใจแล้วตัวคุณเองจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่เราหวังเอาไว้นะครับแต่อย่าคาดหวังจนเกินไปนะเดี๋ยวแต่อยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนงานเนี่ยให้เราดูก่อนนะครับจังหวะโอกาสสิ่งต่างๆว่ามันมีโอกาสไหมที่เราออกแล้วนะครับจะมีสิ่งอื่นๆที่รองรับหรือยังไงให้เราพยายามคิดแล้วก็ตัดสินใจตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธนูลัคนาธนูกันบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่ไนท์ถือไม้ไนท์ถือไม้เนี่ยอย่างที่บอกแหละว่าตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกมุ่งมั่นตั้งใจนะครับหรือเอาจริงเอาจังกับการทำงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเราอาจจะมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายความสำเร็จนะครับแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพยายามสิ่งที่เราหวังเอาไว้เนี่ยเราก็อยากจะเติบโตเราก็อยากจะพัฒนาเราก็อยากจะมีอนาคตที่ดีกว่านี้อยากจะมีผลตอบแทนอยากจะมีสวัสดิการอยากจะมีค่าครองชีพอะไรใดๆที่มันเกิดการสมดุลกับการทำงานมากกว่านี้นะครับอะไรประมาณนี้เราอาจจะคิดหรือไตร่ตรองตรึกตรองตรงนี้มากขึ้นเนาะเพราะเรามีความรู้สึกว่าอยากจะมีความหวังใหม่กับการที่อยากจะมีอะไรที่มันปรับแล้วก็ดีขึ้นหรือการ transformation ในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าเราพยายามที่อยากจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแต่นะครับเรากลับแบกภาระเรากลับรู้สึกเหนื่อยเรากลับมีความรู้สึกที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของที่ทำงานได้อยู่นะครับก็อาจจะเหนื่อยหนักกับการที่ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนนะครับหรืออาจจะมีปัญหากับบุคคลอื่นบ้างอะไรประมาณนี้เราเลยมีความรู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อเราอาจจะแบบเหมือนแบกภาระมากเกินไปหรือบางทีเนี่ยอาจจะมีผลกระทบกระทั่งกันมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วอาจจะมีปัญหาในหลายๆส่วนหรือมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนปัญหาในสิ่งต่างๆที่ทำไปแล้วมันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในสิ่งที่เรารู้สึกหรือเราต้องการก็เลยทำให้เราแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะมีความหวังสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเพื่ออยากจะมีการเริ่มต้นหรือการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มอีกทิศทางหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่อยากจะบอกนิดนึงว่าตัวคุณเองอ่ะยังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะแบบเหมือนการเปลี่ยนแปลงการ transformation สิ่งต่างๆอาจจะค่อยๆประคับประคองไปนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้หวือหวาอาจจะยังไม่ได้แบบเติบโตพัฒนาในสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราอยากจะปรับหรือเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีก็ต้องแบบพยายามใจเย็นนิดนึงเนาะคิดหรือทำอะไรอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นบางทีอัศวินถือไม้ก็คือใจร้อนเกินไปนะครับอยู่ตรงนี้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะไปคุณไปได้นะคุณเปลี่ยนแปลงได้นะไม่มีใครว่าแต่ให้ตัวคุณเองเนี่ยนึกถึงตัวเองก่อนว่าการที่เราจะไปในสิ่งที่ดีการมีความหวังใหม่แต่ความหวังที่เรากำลังจะไปน่ะ นะครับมันจะตอบโจทย์ในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราอยากได้น่ะมากแค่ไหนเพราะบางทีการเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีกว่าเดิมในสิ่งที่เราเป็นหรือการที่เราเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะนะครับเราอาจจะเหมือนกับว่าใจร้อนบางทีอาจจะยังแบบยังไม่มีอะไรที่มารองรับกับสิ่งที่เรามีมันก็ลำบากเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงอ่ะโอเคคุณอยากเปลี่ยนคุณอยากจบนะมันมีโอกาสจบแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เพราะมีไพ่เดทแล้วก็มีไพ่ The Tower ด้วยนะสองใบนี้บ่งบอกถึงสถานการณ์ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับใครอยากจะจบปัญหาอยากจะมี สิ่งที่ไปทำใหม่นะครับงานใหม่หรือเป็นเขาเรียกว่าไปทำธุรกิจส่วนตัวใดๆอะไรแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะไปได้นะแต่คุณต้องรู้จักที่จะมีแผนการการรองรับสิ่งต่างๆมีไพ่ The Magician มาด้วย The Magician บอกว่าถ้าคุณจะออกถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณจะทำนะครับในทิศทางอื่นคุณต้องเตรียมมือรับมือรับมือไว้ก่อนนะเพราะไม่งั้นคุณจะ ว่างงานตกงานนะครับจังหวะหนึ่งเช่นสมมติถ้าตัวคุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกแบบเหนื่อยละท้อแล้วคุณอยากจะไปมีอนาคตใหม่โดยการที่เราอาจจะแบบอยากจะไปทำงานที่อื่น ต้องต้องถามก่อนว่าตัวคุณเองอ่ะมีงานอื่นรองรับหรือยัง หรือตัวคุณเองอ่ะมีเงิน สำรองนะครับที่จะอยู่ ในลักษณะของการว่างงานเนี่ย มากแค่ไหนถ้าตัวคุณเองมีงานนะครับรองรับแล้วที่อื่นรองรับแล้วโอเคคุณอยากเปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะครับหรือตัวคุณเองมีเงินสำรองนะครับมากแค่ไหนเช่นสมมติถ้าเรามีเงินเก็บสมมติเราใช้เงินเดือนละ สองหมื่น บาทต่อเดือนค่ากินค่าอยู่ค่าครองชีพประมาณ สองหมื่น บาทสมมตินะครับแล้วตัวคุณเองก็ต้องมีเงินเก็บสิบสองเดือนเป็นอย่างน้อยคือหนึ่งปี นะครับอันนี้ให้ให้ไอเดียไว้นะครับหนึ่งปีอ่าสิบสองคูณสองก็ยี่สิบสี่ใช่ไหมครับอ่าถ้า สองแสนสี่หมื่น อะไรเงี้ย สองแสนห้าหมื่น อย่างเงี้ยถ้าเรามีเงินประมาณเนี้ยมันก็ทำให้เรา cover ที่ทำให้เราอยู่ได้นะครับกับการที่เราอาจจะยังว่างงานเพราะว่าบางทีเรายังไม่รู้เลยว่างานที่เราจะไปรองรับเขาจะรับเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะทำงานตรงนั้นได้นานแค่ไหนบางทีอาจจะเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกอึดอัดตรงนี้ก็ไม่ใช่อีกเปลี่ยนอีกบางทีเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนอีกเนี่ยมันก็ยังไม่เสถียรพอแล้วอาจจะทำให้เรายังแบบมีปัญหาหรือมีอะไรที่ยังตามมาเราก็ไม่รู้ดังนั้นน่ะสิ่งที่เราต้องรับมือคือเราต้องมีเงินสำรองไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีถึงสองปีเลยแล้วแต่ตัวคุณเองถ้าโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำเราต้องมีเงินเยอะหน่อยเพราะงานประจำเนี่ยมันไม่ได้หากันได้ง่ายๆเนาะเออมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับบางทีหาได้แต่เราก็รู้สึกไม่โอเคหรือเราหาได้เราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้อยากจะทำงานตรงนั้นจริงๆอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้เราแบบไม่โอเคอีกเหมือนกันเนาะดังนั้นก็พยายามมีสติกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าคิดได้ปุ๊บอ่ะฉันไปเลยแบบนั้นไม่ได้เนาะเพราะว่า The Tower เนี่ยบางทีมันเกิดอะไรแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราจะไปเนี่ยมันจะดีหรือมันจะร้ายแต่ถ้าเราเตรียมการรับมือไว้อย่างน้อยนะครับเราก็ยังประคับประคองไปได้แต่ถ้าคุณออกโดยที่คุณไม่มีแผนอะไรเลยนะครับแผน A ไม่มีแผน B ไม่มีนะครับแล้วตัวคุณเองจะอยู่ยังไง อืม นะครับ จะอยู่ยังไง คิดอะไรต้องรอบคอบ คิดอะไรต้องใช้สติมากๆนะครับ The Tower บอกแล้วว่าคิดจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบางทีอ่ะกระทันหันเกินไปนะครับ เราอาจจะเตรียมตัวรับมือไม่ทัน แต่ถ้าเรามีแผนสำรองแล้วโอเค คุณอยากทำคุณทำได้ แบบนี้เป็นต้น ก็จะให้ไอเดียความคิดประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่โดยภาพพื้นรวมแล้วอ่ะยังมีโอกาสแหละที่คุณจะได้รับโอกาสนะ ก็คือไพ่ Six of Cups นะครับ มีโอกาสที่คุณจะได้รับ ก็คือหมายถึงว่าใครที่ออกจากงานยังพอมีโอกาสที่จะมีงาน แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้ เนาะไม่ได้บอกว่าทุกคนจะได้ หรือคุณได้แต่คุณก็ไม่รู้หรอกว่าคุณจะอยู่องค์กรนั้นได้นานอีกแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอดูไปก่อนเนาะสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือคุณต้องกำนะครับเงินเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเงินฉุกเฉินเอาไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งปี แต่ตามจริงผมอยากให้มากกว่านั้นนะ แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้แค่หนึ่งปีก็ลำบากแล้ว เก็บยากแล้วก็นั่นแหละอย่างน้อยหนึ่งปีแล้วกันนะครับ ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคุณเก็บยากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณตกงาน คุณว่างงานอ่ะมันลำบากกว่านี้ไม่รู้กี่เท่าบอกไว้ก่อนเลย ดังนั้นก็พยายามนะครับที่จะต้องดูแลตัวเองหรือว่าพยายามที่จะต้องประเมินก่อนว่าคุ้มไหมที่จะออกจากงานนะครับ แบบนี้เป็นต้นเนาะ Six of Cups เนี่ยแปลว่าคุณยังมีโอกาสดีๆ ยังมีคนอาจจะแบบมอบโอกาสดีๆ ให้กับตัวคุณได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่แล้วเราจะโอเคไหม หรือจะเป็นงานที่เราชอบหรือเปล่า อะไรแบบนี้เราไม่รู้เนาะ ดังนั้นก็พยายามดูไปก่อนนะครับ อิทธิพลของไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์มีไพ่ Tower กับไพ่ Death ขึ้นมา ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางนะครับ เช่น บางคนอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คิดหรือทำอะไรต้องดูแลตรงนี้ให้ดี อาจจะมีการแบบเออ เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องเคารพกฎจราจรใช่ไหมครับ หรือว่าก็ต้องแบบอย่าขับรถเร็ว อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในส่วนนี้ หรือพยายามแบบพยายามแบบแม้กระทั่งการเดินนะครับ เอ่อ อาจจะมีการพลัดตกหกล้มมีปัญหาตรงนั้นได้ แล้วก็สุขภาพบางทีอาจจะเครียดวิตกกังวลอะไรเงี้ย อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพ หรือใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ในเรื่องของสุขภาพแบบนี้เป็นต้นเนาะ มันก็ต้องแบบค่อยๆประคับประคองแล้วก็ดูแลไปสำหรับในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในเรื่องของการเงิน อิทธิพลการเงินเนี่ยขึ้นมาหลายใบพอสมควรเลยนะ การเงินของคุณนี่ก็ขึ้นเป็น ใบนี้นะครับ ไนท์ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles สองใบนี้ก่อน สองใบนี้แปลว่าตัวคุณเองอาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มของการคิดการทำการแสวงหาการลงทุน หรือตัวคุณเองอาจจะยังได้รับผลตอบรับผลตอบแทนอะไรที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับ และใครที่กำลังรอเงินอยู่มีโอกาสจะได้เงินนะครับ ที่รอเพราะว่ามีไพ่เจ็ดเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญแล้วก็อัศวินถือเหรียญก็นะใครที่กำลังรอเงินอาจจะได้เงินเนาะแล้วก็การลงทุนการค้าขายหรือว่าในเรื่องของการประกอบกิจการสิ่งต่างๆนะครับการทำงานประจำสิ่งต่างๆ โอ ที เบี้ยเลี้ยงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่การเงินของคุณจะอู้ฟู่ได้ถึงราชินีถือเหรียญเลยทีเดียวราชินีถือเหรียญเนี่ยแปลว่าใครกำลังรอเงินที่เป็นเงินก้อนนะครับหรือเงินที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การค้าการลงทุนนะครับอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตพัฒนาไปแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะราชินีถือเหรียญขึ้นมาคือก็เป็นอะไรที่แบบลองลองคิงถือเหรียญเลยแหละดังนั้นก็บอกว่ามีโอกาสที่จะมีการเงินที่ดีมากๆนะครับดังนั้นคือชาวราศีธนูนะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะแล้วก็เก็บเงินไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับใครที่มีการเงินที่ดีนะครับถ้าเงินเข้ามาเยอะก็เก็บสรรปันส่วนนะครับไว้หรือจะแบ่งไปลงทุนบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเนาะการลงทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าลงทุนมากเกินไปก็ไม่ดีแต่ไม่ลงทุนเลยก็ไม่ดีเช่นกันแต่คุณต้องพยายามหาความรู้กับการลงทุนนะครับอย่าให้คนอื่นลงทุนแทนเรานะเราต้องลงทุนด้วยตัวเองความรู้ตัวเองเสี่ยงเองนะครับให้เราต้องแบบพยายามหาความรู้นิดนึงกับการลงทุนเนาะเพราะไม่งั้นผิดทางมีปัญหาก็มีเดทกับไพ่ The Tower อยู่นะอันนี้ก็ต้องพยายามประคับประคองไปนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ